กับเก่ง ก็เราเล่นพอเป็นกาใจกาใจเลยไปว่าเจ้าลบหลุงอีกวันก็เนื้อ ใช่กาใจเลย เดี๋ยวได้จ้องคนอีเป็ดนู่เหล่าเมียไอ้เคยนู่ เออแล้วแม่เอ้ยแม่เล่นกันแก่ตาย อืมแล้วเมียกูก็จำไก่นั้นกูปรุงจะเลียตาม ซอยจะไหนก็ต้นไม่รู้จี วันโกนพอทำตายเออเล่นเก่งพอทำตายหนังตั้งวง พอทำตาหนังโยงเมียกูดังขึ้นว่ายว่ายต้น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  บูเล่นเก่งเดี๋ยวว่ามันต้นวุ่นไม่เล่นเลวแล้วใจแกมดังมันใจป้าหน้าไม่เอาตาเก้าไว้เนยอ๋อ ต้นเลยอยู่ใจเนี่ย อืม ลูกที่คุณแหละน้องยังไม่รู้ไรพื้น เฮ้ลุงนึงฉันอีเตือนนักติ้ง เตือนนั่นยังตำหลอแต่คุยตามดิ แกยังปรำไปละนาน เห็นเวลากับเราเนี่ยออบแล้วออบเหลา ได้นั้นกลิ่นเดิมนะ กลิ่นดังเดิมกันโตกลิ่นลาวินเดอร์ก็กระกุมปากขึ้นมังเหลา ตัวจักกี้แรงลาวินเดอร์นะ แม่เอ้ยแม่แม่จักจิ้งเลยเขา ฉันว่าจ้านี่ตั้นว่ารุนตื่นนั่นนะปีน้าไม่จ่าจันที่ว่าปันโนปันนี้เคยตื่นนั้นเปรียบเหมือนกับตมปักรวมเสียด น้อยเปรียบเปลือใหญ่ เปรียบเรือใกล้กูมันตมปักรวมเสียด คือตมปักรวมนาเสียดแต่ว่ามันเลือแต่ปักรวมใจเฮ็ดหมดนั่น ไอ้ร้อยเฮ็ดหมดว่าอดเม็ดนั่น แม่เอ้ยแม่ มึงอย่ามาเล่นไอ้เสียหายน้อง อีแกเอ้ยอย่าเล่น ปราบด้วยเตยุนอย่างเก่ง ของกูก็ไม่มีวันจะเชื่อมใคร เอาตา เออเตะตำปลื้อ ลำคาญ ตีปิดหน้ากีไตก็เลยตุกจริง ไปไตเป็ดไปเลยเลยเลย นะไปเลยเลยเลยกันมั้งเออตำมันตำกันมั้งอย่าโยแต่แต่ว่านังกับนอน เออไปทำไรกันมั้ง ฉันว่าฉันกันโยไม่ได้ป่าตาเออฉันใหญ่เออฉันว่าฉันนี่ไปแล้วนี่ ไปไหนสักที่ก็ได้ไปก็ไปแต่น้องนะกูไม่มีข้อรองเลยคำเดียว น้ำใจมึงไปตายอุ้งนั่นไปแต่น้อง เคยที่ว่าเอามึงอยู่เลยไอ้สมัครแต่น้องนะ แม่อุ้ยแม่แม่เลยอยู่ที่จะดู อืม ไอ้ลำคาญกูเห็นหน้าเมียแล้วอยากถม
เปรต สร้างแต่บาปบุญไม่ทำเลย คนเราทำบุญเลยมั้งเนี่ยสร้างบาปเลยนี่พวกเราซื้อบนชนพวกเราคณะศิลปินตลอดทั้งพี่น้องก็มารวมมือทำบุญกัน คนเราอยากแต่ทำแต่กรรมอยากทำแต่บาปเดี๋ยววันที่กูทำบุญมึงไม่เห็นนะ วันนี้กูไปวัดเสมาเมืองแกงลอยไปตั้งสองชั้น พอตานั้นพอเห็นกูอิวจันกวนไล่รองตันว่ากันเลยแก ยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วอะไรหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาวแกงใส่เปล่าไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉยแกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนอะไรสูนปักแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมีเกล็ดได้ไง แกงไอ้ร้อยไหวปลากูน้ำมันนะเล็ดอีปรีด แม่มแกงกูน้ำไหวปลา ตัวทองที หรือกับพระธิดาเทวีสมร ว่าควายยิ่งจะเป็นชูจะนำมาตุนให้รู้ตัวนาคร แล้วตามขั้นตอนเดินทางบดียกยางมา
ใช่ ไปเที่ยวซื้อเล่คน ไปเล่วันนี้แม่ไม้มาเที่ยวมั่งไม้ไม่รู้คนตกตก อยู่คนเดียวมานานตะวันน้องเออคนนี้ ยังหาไม่แควนทีอยากได้น้องนารีคู่ใจมาไหว้พ่อศรีธรรมโศกตัวโลกชื่อรามบือไกล น้องคนสามวัยบ้านอยู่ในละน้องนางนารี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เจอลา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  โอ้ เคยเห็น น้องเจ้า